ค่ะลูกค้ามาดูกัน Nissan Navara King Cab ลูกค้า calibre ตัว E กันนี้ค่ะคันนี้ NP300 ลูกค้า Black Edition นั้นรถ 20ตัว20 ลูกค้าเทาดำกันนี้ค่ะคันนี้ออโต้ Safety Care Plus มีให้นะลูกค้าสามารถชมรถได้เลยค่ะคันนี้นะคะเปิดที่ 170,000 บาท
หนึ่งท่านเปลี่ยน
หนึ่งท่าน2,000 ที่ร้านนะ172,000ราคาไปที่ร้านราคา172,000ที่ร้านราคาออนไลน์ชื่อต่อปีนะคะต่อ4,000 6,000ที่ร้านราคาไปแล้วกัน176ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ176 78 ราคา80ราคาไปแล้วค่ะ180,000ที่ร้านราคาไปแล้วมากกว่า180เชิญเลยค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ82ราคาไปแล้วกัน182ราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่ค่ะ 82 84ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ384,000ที่ร้านแล้วค่ะสู้ต่อ
เปลี่ยน เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้า184 86ออนไลน์ราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่นะคะ186ออนไลน์แล้วค่ะ
เปลี่ยน
8,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ188ที่ร้านราคาออนไลน์สมัยไม่กดราคาได้90ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ค่ะ190,000ออนไลน์ราคา190,000บาท190,000บาท 294ราคาไปแล้วค่ะ194,000ที่6,000ที่ร้านนะ196ที่ร้านราคาไปแล้วสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะ196ที่ร้าน98ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ค่ะลูกค้า1ก็ 8 2 บาทราคาไปแล้ว2,000ราคาไปแล้วค่ะ202,000เสื้อเทาราคาได้มากกว่าเฉยค่ะ202,000ได้4,000ออนไลน์ราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่นะคะ204,000ออนไลน์6,000ราคาไปแล้วค่ะ206,000อยู่ที่ออนไลน์ค่ะสู้ต่ออีกไหมกดราคาต่อได้เลยค่ะ208,000ราคาไปแล้วค่ะอิสมัยลูกค้ากดราคาได้เลยค่ะ208,000อยู่ที่ออนไลน์ค่ะ208,000
เปลี่ยนเปลี่ยน
208,000นับ1 208,000นับ 2 208,000 10,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ201,000ที่ร้านประมูลหน้าออนไลน์สู้ต่อกดใหม่สักครั้งหนึ่งค่ะ201,000ให้ลานก่อนค่ะ2,000
นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน
4,000 ได้ลานราคาไป6,000ที่ร้านนะ2
เปลี่ยน
6ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่าเฉยเลยค่ะ216ในร้านราคาออนไลน์สู้ต่อ bid นะคะได้8,000ดาวออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ2 8นะครับแล้วสู้ต่อยกใหม่นะ2 8 2 0ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ202,000ราคาไปแล้ว2,000ราคาไปแล้วค่ะ222ออนไลน์ราคาสู้ต่อไม้กดราคาต่อได้เลยค่ะ222,000ออนไลน์นะ222,000นับ1 224,000ที่ร้านราคาไป6,000ที่ร้านนะ226ที่ร้านแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อกดใหม่นะฮะ226ที่ร้านก่อนค่ะออนไลน์สู้ต่อกดใหม่รบกวนอีกสักครั้งหนึงค่ะ
นับหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยน
228ที่ร้านแล้วค่ะ228ที่ร้านแล้วค่ะมากกว่านี้30ออนไลน์แล้วค่ะแล้วก็สู้ต่อยกใหม่นะคะ230,000ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ2,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์แล้วค่ะ232ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ234ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ234แล้วค่ะสู้ต่ออีกไหมมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ234 36ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ236,000แล้วค่ะ236,000นับ1
นับหนึ่ง
238ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสมัยไหมกดราคาได้เลยค่ะ238ออนไลน์ค่ะอยากก็ยกได้นะ40ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ240,000บาท2,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ242อยู่ที่ออนไลน์แล้วค่ะ242,000 242,000นับ1 4,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อกดต่อได้เลยค่ะ244ออนไลน์6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ246
ออนไลน์
48แล้วค่ะสบายไหมกดราคาได้เลยค่ะ248ออนไลน์แล้วค่ะ248,000นับ1 248,000นับ 2 248,000 บาทออนไลน์ 50ที่ร้านราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ205,000ในร้านแล้วค่ะ2,000ออนไลน์แล้วค่ะแล้วสู้ต่อยกใหม่นะคะ252ออนไลน์แล้วค่ะ254ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ254ออนไลน์แล้วค่ะ256,000ราคาแล้วได้มากกว่าเฉลยค่ะ256ออนไลน์นะ256,000นับ1 256,000นับ 2 256,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์ค่ะประมาณ 30 8,000ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ258ที่ร้านแล้วค่ะ60ออนไลน์แล้วค่ะแล้วสู้ต่อยกใหม่นะคะ260,000ออนไลน์แล้วค่ะ260,000บาท260,000บาทนับ1
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง
62ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ262ออนไลน์แล้วค่ะ262,000นับ 1 64ที่ร้านแล้วค่ะไป6,000ที่ร้านนะ26ที่ร้านแล้วค่ะแล้วได้มากกว่านี้กดราคาต่อได้เลยค่ะ266ที่ร้านประมูลแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ266,000นับ 1 268,000ออนไลน์แล้วค่ะแล้วสู้ต่อยกใหม่ค่ะ268ออนไลน์แล้วค่ะ268,000นับ1 268,000นับ
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
2 268,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์30323สู้ต่อไหมลูกค้ายกได้เลยค่ะ268,000 บาทนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 268,000 บาท ออนไลน์ได้ไปป้ายหมายเลข30323 30323 ประมูลได้ไปราคา 268,000 บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะลำดับ